สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้เราไม่ได้ทำรถใหญ่นะคะ เราทำรถเล็กๆจ้า เป็นยางนอกมอเตอร์ไซค์นะคะ แบบเรเดียลแบบไม่มียางในนะคะ นี่ลูกค้าซื้อมานะคะ ช่างของเรากำลังจะถอดล้อเดิมออกนะคะ คือมันหมดอายุมากๆเลยนะคะ ขี่ไปอีกไม่กี่วันก็คิดว่าจะแตกแล้วนะเนี่ยสภาพยางนะใช้คุ้มจริงๆค่ะ ช่างของเรากำลังใช้เหล็กงัดยางงัดออกนะคะ ไม่ได้งัดแบบแมนนวลนะคะ ตอนนี้ใช้เครื่องค่ะ นี่ออกแล้วนะคะ ข้างบนค่ะออกแล้ว เหลือข้างล่างนะคะ รู้สึกว่ายางจะแข็งนะคะ ช่างของเราก็ทำอยู่นานมากๆเลยกว่าจะออกได้นะคะ ถ้าเจอยางขอบแข็งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกหลายรอบเหมือนกันเนาะแต่เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเจ๊ตุ๊กตาก็ทำให้มันสั้นขึ้นมานะคะ คราวนี้มาดูการประกอบค่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมต้องเอาลงไปข้างล่างนะคะ มันมีตัวล็อกอยู่ตรงโน้นเห็นไหมนี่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 ดูลายด้วยนะคะ ตอนประกอบนะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเติมลมยางนะคะ ขันซ้อนออกแล้วก็เติมลมค่ะ เติมลมเสร็จแล้วก็ขันซ้อนเข้าไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเติมลมให้ได้พิกัดที่ต้องการค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ บ๊ายบาย